ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเคพระเครื่องและเครื่องรางนะครับ ช่องที่จะทำวิดีโอเผยแพร่วัตถุมงคลที่ผมสะสมอยู่นะครับ วิดีโอนี้นะครับผมได้นำอีกหนึ่งวัตถุมงคลนะครับ ที่ผมเก็บสะสมไว้อยู่นะครับ จะมาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เป็นประเภทเครื่องรางนะครับมีดหมอนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ในยุคต้นนะครับที่ มีรูปแบบแบบเดียวกันในหนังสือนะครับเป็นมีดยุคต้นนะครับเป็นลายเสมาใบโพธิ์อีกหนึ่งรูปแบบนะครับที่ พบเจอได้น้อยนะครับแล้วแปลกตานะครับ เพราะส่วนมากหรือว่าส่วนใหญ่ลายเสมาใบโพธิ์ก็ อาจจะเป็นแบบเต็มใบนะครับ แล้วก็ เป็นครึ่งใบนะครับ อาจจะไม่มีเปลวเพลิงอย่างนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็พิเศษกว่า แล้วก็ มีธรรมชาติสูงนะครับสำหรับเล่มนี้เลย เอามาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมนะครับหนึ่งเล่มนะครับ ก็เป็นมีดยุคต้นนะครับ ที่เราไม่รู้นะครับว่าเป็นของช่างท่านไหนนะครับในการตอกลายนะครับ เพราะว่ารูปแบบอันนี้นี่พบเจอน้อยนะครับ ไม่เหมือน เสมาใบโพธิ์นะครับของช่างสอนนะครับ หรือช่างฉิมนะครับ อันนี้ก็จะ แปลกตาหน่อยนะครับ แต่ว่าเรามาดูธรรมชาติของตัวมีดกันเลยนะครับ วันนี้ก็ เล่มเดียวนะครับ ก็จะทำให้อยู่ในประมาณ10 นาทีนะครับ นี่นะครับลักษณะ ของมีดที่มีธรรมชาติสูงนะครับ แล้วก็เป็นลวดลายที่ หายากครับ อันนี้ใบก็ สนิมกินนิดกินเยอะนะครับ กินมากนะครับ อันนี้ก็สภาพก็ นี่ก็ผ่านการใช้งานมาเยอะนะครับใบนี้นะครับ ถ้าตามตรงลักษณะหรือว่าสภาพนี้ก็ไม่ค่อยสวยแล้วนะครับ แต่ว่าความคลาสสิกมันมีนะครับ เพราะว่าเหล็กอันนี้ก็ ผ่านกาลเวลามานานนะครับ ถึงจะเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่ความสวยก็ สู้พวกที่ ใบสวยๆไม่ได้นะครับ แต่นี้ลายมัน แปลกตานะครับ แล้วก็หายากนะครับมี ในหนังสือด้วยนะครับ เป็นรูปแบบเดียวกันนะครับสำหรับ ลวดลายเสมาใบโพธิ์แบบนี้นะครับในมีดยุคต้นนะครับ สภาพความสมบูรณ์ก็ อาจจะถูกใช้งานไปเยอะไปหน่อยนะครับ แล้วเหล็กก็เลยกินนะครับใช้เหล็กไม่ดีทำนะครับแบบนี้นะครับ ก็เลย สนิมกินเยอะนะครับแบบนี้นะครับรักษามาไม่ดีนะครับ เหล็กเลย ถูกสนิมนะครับกินเป็นจุดๆๆเต็มเลยนะครับนี่ แต่มันก็ เป็นธรรมชาตินะครับธรรมดานะครับของตัวมีดนะครับ ที่จะมีสนิมกินอย่างนี้นะครับนี่ เป็นลายเดียวกันนะครับนี่ลาย เสมาใบโพธิ์นะครับ ในยุคต้นนะครับเป็นครึ่งใบนะครับ นี่นะครับ ลวดลายสวยนะครับแต่ว่า ความสมบูรณ์ของมีดนี่ก็ นี่นะครับใช้มาหนักนะครับแบบนี้นะครับนี่ ตรงสันนี่สนิมกินหมดเลยนะครับเก็บไม่ดีนะครับแบบนี้นะครับ แต่ลวดลายมันหายากนะครับแล้วก็ธรรมชาติสูงนะครับเลยมาทำวิดีโอให้รับชมนะครับ นี่ดูโลหะอะไรนี่ไม้นี่แห้งนะครับเก่าหมดแล้วนะครับนี่ อายุเป็นร้อยปีนะครับสำหรับมีดลักษณะนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับเป็นลักษณะที่ ลวดลายนะครับพบเจอได้ยากแล้วก็ ธรรมชาติสูงนะครับสูงมากนะครับเล่มนี้นะครับ ไม่ใช่ลวดลายที่พบเจอกันได้ง่ายนะครับหรือว่าเจอได้ทั่วไปนะครับแบบนี้นะครับนี่ ความเก่าถึงยุคจริงๆนะครับสำหรับเล่มนี้นะครับทันหลวงพ่อเดิมปลุกเสกนะครับลักษณะ มีดที่สนิมกินใบอย่างนี้นะครับนี่กาลเวลา มันทำให้ มีดมันเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ได้เร่งหรือว่า ใช้ สารนะครับกัดกร่อนอะไรนะครับตรงตัวใบมีดนะครับอันนี้มัน สนิมมันกินตามธรรมชาตินะครับ นี่นะครับดูตรงปลายหัวนะครับสนิมนี่นะครับเป็นสนิมรูเข็มเป็นสนิมอะไรเต็มเลยนะครับนี่ กินหนักนะครับนี่ใช้จน คมนี่แทบจะลบหมดแล้วนะครับนี่ใช้ แต่ลวดลายตรงนี้ก็ยังมีให้เห็นนะเห็นชัดนะเพราะว่าตอกลงไปลึกนะครับเป็นลวดลายเดียวกันนะครับสำหรับ เล่มนี้ก็ได้หนังสือนะครับเป็นลวดลายที่ พบเจอได้ยากนะครับมีน้อยนะครับเพราะว่า มีดนี้เขาตอกเล่มต่อเล่มนะครับไม่ได้ตอกทำมาเป็นล็อตล็อตเหมือน วัตถุมงคลนะครับหรือว่ามีดในปัจจุบันนะครับลักษณะนี้ก็เลย พบเจอน้อยนะครับทำออกมาน้อยนะครับ นี่ลวดลาย เสมาใบโพนะครับโบราณนะครับในยุคต้นนะครับนี่ก็เป็น อีกหนึ่งรูปแบบนะครับของลายเสมาใบโพนะครับของ ช่างในยุคต้นนะครับที่ตอกมีดให้หลวงพ่อเดิมนะครับได้ตอกไว้นะครับ ลายสวยนะครับแต่ว่าใบมีดนี่ก็ไม่สวยแล้วนะครับเพราะว่าสนิมกินหนักนะครับ เจ้าของเก่ารักษามาไม่ดีนะครับแต่เป็นของ หลวงพ่อเดิมนะครับทันยุคหลวงพ่อเดิมนะครับไม่ว่าจะสภาพยังไงนะครับผมก็ เช่านะครับยินดีรับเช่านะครับเพราะว่าเป็นของ ครูบาอาจารย์แล้วนะครับผมก็เก็บหมดนะครับถ้าเป็นของแท้นะครับ นี่นะครับ เก่าจริงต้องเป็นอย่างนี้นะครับนี่หมดข้อสงสัยเลยนะครับได้เห็นลักษณะมีดอย่างนี้นะครับ ว่าเก่าจริงหรือเปล่านะครับนี่ พิจารณาเลยนะครับว่า มันจะเก่าจริงหรือเปล่านะครับเนี่ยถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับที่ไม่ใช่ ใช้น้ำกรดนะครับหรือว่า ใช้สารเร่งนะครับในการกัดกร่อนใบเหล็ก นี่นะครับนี่ก็เป็นร่องเลือดนะครับ แต่ว่าเล็กมากนะครับเนี่ยในกล้องมันก็ เห็นชัดนะครับสำหรับลายนะครับ นี่นะครับไม้มีความเก่านะครับเป็น100 ปีนะครับ ลักษณะไม้นี้นะครับ เพราะว่าผมมีอีกหนึ่งเล่มเหมือนกันนะครับ ใช้ไม้แบบเดียวกันนะครับ เพราะว่าไม้ แบบนี้นะครับจะอยู่ในยุคต้นนะครับแล้วมีความเก่านะครับเป็น100 ปีนะครับ ลักษณะนี้นะครับเก่ามากนะครับ นี่นะครับใบนี่ตรงสันตรงอะไรนี่ สนิมนี่กินหมดแล้วนะครับนี่เป็นรูเป็นรูหมดแล้วนะครับนี่ อันนี้ก็บ่งบอกได้ถึงการใช้งานนะครับ แล้วก็ระยะเวลานะครับของ โลหะนะครับ ลักษณะ มีดนะครับว่า มันเก่าถึงยุคนะครับเลย ธรรมชาติเลยเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมกลัวสนิมมันจะกินไปมากกว่านี้นะครับ กลัวจะไม่เห็นลายนะครับ ผมก็เอา น้ำมันชโลมไว้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ขัดนะครับ น้ำมันชโลมไว้เพื่อไม่ให้สนิมมันกินไปมากกว่านี้นะครับ แค่นี้มันก็กินไปมากเกินพอแล้วนะครับ เลยชโลมไว้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยชโลมนะครับ เพราะว่าอยาก เก็บธรรมชาติไว้นะครับถึงจะเป็นคราบเล็กๆอะไรนะครับ ที่ติดอยู่ตามใบมีดนะครับ ผมก็เก็บไว้นะครับ ไม่ได้ขัดหรือว่าอะไรออกนะครับ ยกเว้นแต่เล่มนี้นะครับ อันนี้ต้องเช็ดออกนะครับ เพราะว่ามันกิน หนักแล้วนะครับนี่สภาพใบมีดนี่ก็ หนักครับถ้าพูดถึงความสวยงามเล่มนี้ก็ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ได้ ความคลาสสิกนะครับ ความธรรมชาตินะครับ แล้วก็ลวดลายที่หายากนะครับ ในยุคต้นนะครับ แล้วเป็นมีดที่มีความเก่านะครับ เป็น100 ปีนะครับ ลักษณะมันเลยเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะว่าสวยผมก็บอกสวยนะครับ อันไหนไม่สวยก็ บอกไม่สวยนะครับ แต่ว่าถ้าใช้เป็น มีดพุทธคุณนะครับ หรือว่าเป็น มีดครูนะครับ มันก็ไม่ใช่ปัญหานะครับสำหรับ ใบมีดนะครับ เพราะว่าเราเน้นใช้พุทธคุณนะครับ ไม่ได้ไปแข่งความสวยงามนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเล่มนะครับที่ มีธรรมชาติสูงนะครับ ถึงใบมีดจะไม่สวยนะครับแต่ธรรมชาติสูงนะครับ ไม่สวยแต่สูงนะครับสำหรับเล่มนี้นะครับ แล้วก็ ลวดลายหายากนะครับ เป็นลวดลายรูปแบบเดียวกันกับในหนังสือนะครับ ของยุคต้นนะครับ ของมีดหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นลายเสมาใบโพธิ์อีกหนึ่งรูปแบบนะครับ ที่ พบเจอน้อยนะครับ สร้างน้อยแล้วก็ ปัจจุบันนี้ แทบไม่มีให้เห็นเลยนะครับ แล้วก็หรือว่า ไม่มีให้เห็นเลยนะครับสำหรับลายนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะ เจอกันง่ายๆนะครับ เหมือนลายเสมาใบโพธิ์นะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ ที่ เป็นของช่างสอนนะครับ หรือว่าช่างฉิมนะครับ หรือช่างท่านอื่นนะครับ ลายนี้ก็เป็นลายตอกเอกลักษณ์นะครับสำหรับ เสมาใบโพธิ์นะครับในยุคต้นนะครับ ที่ตอกให้หลวงพ่อเดิมนะครับ ปลุกเสกนะครับของช่างที่เราก็ไม่รู้ชื่อนะครับ ที่มีความเก่าเป็นร้อยปีนะครับสำหรับ มีดเล่มนี้นะครับก็มี ธรรมชาตินะครับของสนิมนะครับที่กัดกินใบเหล็กนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเล่มนะครับสำหรับวันนี้นะครับ คร่าวๆนะครับสำหรับ มีดยุคต้นนะครับลวดลายหายากนะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับในยุคต้นนะครับ หากใครมีข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ หรือว่าเกจิ ท่านอื่นนะครับสายนครสวรรค์นะครับ หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ก็ส่งมาสอบถามผมได้นะครับ ทาง ID Line นะครับ 0989315050 นะครับ อาจจะสะดวกกว่า ติดต่อมาโดยตรงนะครับ เพราะว่าติดต่อมาโดยตรงบางทีผมทำธุระอยู่นะครับ หรือ เดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ ไปทำบุญนะครับ หรือว่าไป ดูวัตถุมงคลนะครับ ไปคุยเกี่ยวกับวัตถุมงคลนะครับ ก็ อาจจะสะดวกทาง ID Line มากกว่านะครับ หรือว่าจะติดต่อผมโดยตรงก็ได้นะครับ แต่ อาจจะไม่ค่อยได้รับนะครับ ก็เบอร์ผมนะครับ 0989315050 นะครับ เป็นเบอร์เดียวกับ ID Line นะครับวิดีโอนี้ก็คร่าวๆนะครับ หากใครว่าเห็นมีประโยชน์ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ วิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ